ละวัน
เลฟเลฟอ่า
เฮ้ยปื้มเพิ่งเข้ามาคามุย
โคตรเหี้ยเลยสัส เหี้ยได้มือเลย
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว ไม่มีเหรอ
คนที่ส่งมาล่าสุดอะ
แค่ถืออวดเฉยๆเหรอแต่ไม่มีเหรอ
อะไรอะไรอยู่ไหน
เฮ้ยเริ่มเลย
เอาเอากูตาย
นี่ไงดูเป็น มังกี้ดีลูฟี่ ชายผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัด
เอ้ยอไม้เหรอไอ้สัตว์
เฮ้ย ยู เอ ดูมือ
ด้วยดูแม่มึงอะ <laughs> อ๋อใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ยู เอ ดู
ก็ ยู เอ แต่ไม่ใช่ ยู เอ ดูไม่โง่
เฮ้ยขอไอแป๊บ
ไอ้หาแม่มึงมานี่
ไอ้เจนี่อย่าเพิ่งขอไอ
กูทำสคริปต์ด้วยกูทำสคริปต์ด้วยมึงดูแน่เบรดฮอค
ขอไอก่อนขอไอก่อน
เฮ้ย
โอเค
เจ็ตพิสตอล
เฮ้ย
แห่แม่มึงไอ้เฮียมึงเลิกหลบได้สัตว์
เฮ้ยทำเฮียอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไอไปก่อนก็ได้กูจะสู้เฮียเนี่ยมึงอ่ะตีรับหลังเออนี่ไงเฮ้ย
อืม เออลืม
เฮ้ย
แม่แม่
แมกนัม
แม่
อืมอ่าเฮ้ยเจ็ดพิโต้โป้งโอ้โหหัวแตกเจ็บนะเจ็บนะ
ขอกากเรือก่อน เฮ้ย
เจ็บนะเจ็บนะเฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่
เรดฮอคอืมอืมกิสลี่แม็กนุมอืออือเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยนั่นมึงลายต่อไปเฮ้ย หนีไปไหน
อืม
อ๋อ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 เฮ้ยเจ็ดเกตาลิง
แม่
ไอ้ปื้มมึงเอาไอ้ตัวที่มันเป็นโควิดอยู่ตรงนั้นดีอะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอืมวีเท็กซัสโอ้โคตรเบาเลยสัตว์เฮ้ยนี่ไง
นี่เหี้ยอะไร
อืมมาทันแล้วยังไงล่ะ
อืม ไปไกลๆซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คุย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่คุยขอเดินเล่นก่อนขอเดินเล่น
อืม
เฮ้ย
ก่อนเนาะ
อืมเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
อืมในขนาดนั้นเอง
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยอืมอืมอ่าเอาไป
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไรฮะเฮ้ยโป้งหัวแตกนะหัวแตกนะหุ้ยเลดฮอก
ที่นี่
เหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง
อุ้ย
เจ็บเจ็บอู้ไม่โดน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 เลยเลย้ไม่โดนเลยเลยเลยรถถูกโอ้โอ้โอ้
โอ ย โอ้ย
ไอ้ทงอะไร
ทำไมกูตีมันไม่โดนเลยวะ
เออกูผิว
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแอะ เพราะเลดฮอกโป้ง
เฮ้ยอ่ะ
เออ
ขอจับหน่อยอ๋อบอกหาแม่
จะพาแม่มึงอ่าอ่าอ่า เฮ้ยโป้งอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจนี่
อะไรกูผิว
ฮะ
อ่า
อืม อื
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ม
เฮ้ยตรงมึงจะได้ใจกันแล้ว
เฮ้ย อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลังหมด
พลังหมดแล้วอย่างนั้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงแย่แล้วทงมึงแย่แล้ว
เลดฮอก
อืมอืมโอ้ย
อืม อืมอืมกิตลี่แมกนัม
กินลีอะไรไม่โดน หลบหลบ
อืม
อ่า
กลายเป็นหนอนเฮ้ยเออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้เฮ้
แห่แม่มึง
ไอสัตว์
อืม
เอาแม่งดิ
อืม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 ต่อยต่อยต่อยอืม
เฮ้ยเรดฮอค อืมเฮ้ยชิด
ตัดตอนเฮ้ย
มันผ่านแม่มึงไอ้มึงเอาไอ้เคียนุ่งก่อนไอ้เคียนุ่งฟรีไล่สัตว์ไอ้เคียนั่นไอรัวๆเลยเว้ย
อี
ไอ้ยี่นี่
มึงคิดว่ามึงเนียนเหรอฮะ
โอ้ย
เรดฮอค
อ่า โอ้ยไอ้ยี่นี่อืมอืมอืม
อืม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 
โอ้อ่าอ่าอ่า
อืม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 
อืม อืม เฮ้ยเกียร์ฟูสนิคมึน
อ่า
เออไปแล้ว
คิงคอปบ้า เปียวเปียวเปียว โป้งเฮ้ย บังอาจนัก
อืม
อืม
เจ็ดคาบลิน
อื ม
แย่แล้ว
เจ็ดพิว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 เฮ้ย
อื ม เฮ้ย
เจ็ดคาบลิน
อืม
อ่า
เออเอากลับร่างเดิมแล้วอเลทฮอกเปะเฮ้ยเปะ
โอ้ย
แวบ โป้งเฮ้ยไปแล้วไม่โดนหรอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรเหี้ยอะไร
เจ็ด กิสลี่แมกนุม
อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่ง
เรดฮอกไปเอาหนวดเพิ่มเอาไอ้เคียนี่ก่อนเอาไอ้เคียนี่ก่อนเอาไอ้เคียนี่ก่อน
เฮ้ย
อืมไอ้ทอง
เอาไอ้เคียนี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แห่เฮียอะไร
ไอ้นี่เฮ้ยป้องหูระเบิดเลย
เฮ้ย เฮ้ยจี้
อืมอืมอืม
ฮูฮูฮู
เฮ้ยตรงมันเนียน
มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
รู้กว่ามึงอ่ะ
แมปโป๊ะ กิสลี่อ่าเฮ้ย
อ่า
อ่ามันต้องอยู่แถบนู้นแน่ๆเลยนะ ไอ้เหี้ยกล้ามมึงตัวแห้งมาเลยมึงเจอกู เฮ้ย
อืมอืมนี่เต็กซัสเต็กซัสเต็กซัส
มีกล้ามแล้วห้าวมีกล้ามแล้วห้าว โป้ง ไม่โดนอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าแย่
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอก่อน
มึงจะไปไหน
เอ๊ะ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 
เฮ้ยมึงหนีกูไม่รอดหรอก เกียร์ฟู
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
สนิคมึน เปียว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 คิงคอบบ้า มึงหนีกูไม่รอดแล้วเว้ย
โอ
โป้ง้
ยเออ
มึงมึงหนีคิงคอบบ้ากูไม่ได้หรอกเจ็ดคาบินโป้งหุ้ยเอาอีกแล้วนะเจ็ดอ่าอ่าเจ็ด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 ปิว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 
อยู่ที่นี่ เฮ้ยเลือกแค่นั้นอ่ะนี่ไง
อืมไม่ต้องเอามึงอ่ะกูเอาเองไอ้โง่
อ่า
ไม่เป็นไรกูไม่ได้หิว ข้าพร้อมกับรอยยิ้ม
อะไร ตายเพราะรอยยิ้มซะมึงไงเหี้ย
อ่าหมดเวลาแล้วไอ้เหี้ย
อืม เก่งจริง
ศึกชิงเจ้ายุทธภพอืม โอ้ยมาแล้ว
โอเคยี่สิบเท่า
โอ้ โอ้โอ้เจ็บนะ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 อือหืออือหืออือหือ
เอลแว อืมไปทั้งคู่ไปทั้งคู่
อุ้ยเจ็บ
ไอสัตว์สนใจลงดินไหมเหี้ย
เฮ้ย แล็บ
เออ
ไปเขียนเขียนเล็บไม่ทันเฮ้ยโอ
อ่าโง่นะโง่นะโดนโดนดาวกระจายดับไปอีกรอบหนึ่งโอ้เจ็บเจ็บ
้ย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ในขณะนั้นเอง
ใครรอดโดนกูใครไม่รอดก็โดนกูอยู่ดี
กลายเป็นคอมโบอ่า
ที่นี่
งี่เง่าเอ้ย
เอลแวกูยิงทะลุได้
เฮ้ยฟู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  โอ้
เฮ้ย
ตาสายฟ้าเอ
เอลแวอ่า
อ เฮ้ย
แล้วก็คอมโบ
จมจมดินคอมโบเฮียอะไรมั้ง
เออ
<laughs> กำแพง
เอลแว
ไม่เห็นโดนเลยเออ เออเออเออกำแพง
เฮ้ยเอลแวกูยิงทะลุ
อ่า
อ้าวไม่โดน อ้าวโดน
อ้าว
โคตรเฮียเลย
เฮ้ยไม่เห็นกูหรอก
ตาสายฟ้าอ๋อโป่งว้าเฮ้ยจม
เอ้ย
เฮ้ยเล็บ
ดิน เฮ้ยดอกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดีทรอย
ไปละ อ่า
กำแพง เฮ้ยเชี่ยนี่ล้าเธอบางอาจมากนักไอ้ธง เฮ้ยเข้ามาหาอย่างนี้เป่ง
ในในขนาดนั้นเองไม่ไม่โดนไม่โดน
โดนไอ้โง่ว้าปืมมา
เฮ้ย เอโลเว
เฮ้ยเชี่ยนี่จมดินอ่ะ
อื ม
มานี่
อุ้ย
สมัช
เชี่ยนี่เออตายซะมึงไอ้งี่เง่าเอ้ย
ว้า เออ เฮ้ยทำไมไม่โดนสองทำไมไม่โดนสองตัววะเหี้ยกูปล่อย
กูเก่งไงกูเก่งไง
แม่นแล้วนะ ไม่เกี่ยวเหี้ย
เฮ้ยเกิดข้างๆกูเลย
เอโลเวเอโลเว
อืมเอลาแวแม่มึง
เฮ้ยเล็บ โอ้ย เท็กซัสเฮ้ยดีทรอยเหี้ย
เอ เท็กซัสที่อะไรจะตายแล้วมึงไงโง่ เฮ้ยมึงหนีกูไม่รอหรอก เบิกเนตร
นี่ไงนี่ไง
อืมนี่เฮียอะไร
อะไรรอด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 กูรอด
รอดแม่มึง
อืม เล่นไงวะเฮ้ยมันไอซูมพันมันใช้ไงอะไอตรง
มึงก็โดนคามุยไปซะเฮียอะไรไม่เป็น
ไอ้เหี้ยกูอยากใช้เลยเหี้ยซูมพัด โอ
อุ้ยอุ้ย้อุ้ยรัวรัว
ยอุ้ยโคตรแรง
กู
รัว
อุ้ยอ้าค้างค้างไปละอ้า
อือ ไอ้ไอ้ดูถูกโจนาธานกู
อ้าผมอ่ะ
อืมอืมอืม
ตายซะมึง เดี๋ยวทานแม่มึงอะ
อืมดูถูกดูถูกทาน
เซนโด
อืมเฮ้ยโจนาธานหมัดปืนยังยืด
อุ้ยใช้ยาก
เอลแว
เฮ้ย
เอลแวอุ้ยโอ้ย
เฮ้ยโจนาธานเล่นยากสัส
โอ้
อ่า
โป้ง
อืม
โอ้ย
ตัดสายฟ้าอืมโดนใครไม่รู้แต่โดนไปแล้วอ่า
อื ม อืมโดนใครก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีทรอยต์สแมัช
เรียกแค่นี้ยังเอาไม่ได้ไอ้
เมที่อะไรตายถ้ามึง
อ่า
เล่นยากอ่ะ
แมวมึงด้วยตายซะนี่ไง
แต่
ดีทรอยต์อ๋อ
ดีทอยเฮียอะไรดีทอยเฮียอะไรจมดินไปไส้โง่
เฮ้ยเฮ้ยมันมีด้านล่างด้านล่างวิ่งออกมาได้นะโอเคนะ
แล้วยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยไปละ
โอ
ไป้ละเล็บ
โป้ง
โอ้ย
เจ็บนะเจ็บนะอ่ากำแพงไม่ต้องออก
ในขณะนั้นเองดีทรอยต์
เฮียอะไรจมดินไปไส้โง่
ทรอยต์โอ้ยยี่นี่
อืม
ซูมพัน
ไลนิ่
ไอเจอเลย
ดีทรอยต์
งพันภาษา เฮียเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วเบิกเนตร
เฮ้ยแดกเหลือง
อืม
เฮ้ย
กากิลี่ เปียว
ไม่โดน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 อ่ะ
ไม่โดนแม่มึงอ่ะอ่า
ดีดีทรอย
อ่า เฮ้ย
เฮ้ยเอโรเวเฮ้ย
ขามุย แหวบ
เฮ้ยเฮียนี่
ขามุย
มัน ยูเวียเลย
เฮ้ยเฮียนี่ อืมเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง เฮ้ยแปลงร่าง
เอ้า
อ่าเข้ามาโดนพลังกูเฉยเลยเพิ่ม
อ๋อ
อ่าเฮียพลัง
อืม
อ่า
เฮ้ยไปแล้วมันไม่ยอมต่อยอ่ะ
อืม อืม
เฮียอะไร
แลกไหมเล่าแลกไหมเล่า
ก็มาสิวะ โง่โง่โง่
เฮ้ยที่นี่
เบิกเนตร <laughs> รู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร
เอลแว
เอราวัณ
เลฟเลฟอ่ะ
เฮ้ยปื้มเพิ่งเข้ามาคามุย
โคตรเหี้ยเลยจ้ะ โคตรเด็กเหี้ยเลย
กำลังแดกข้าวเลยเนี่ย
แพ้เลยอื้อ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย